สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันที่หวยออกนะคะเย็นนี้เนาะแล้วตอนนี้ก็เวลาเกือบจะเที่ยงแล้วนะคะ
ค่ะพบกับช่องเปรี้ยวกกอกแล้วก็
มา เราก็อยู่ที่ลานพระพรหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคอยดูนะคะว่า เราจะทำอะไรกันนะคะ มีแอดมินทุกคนนะคะ แล้วก็ยาชิด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำออกก่อน
เต็งของบ้านกกอก
โอ้อย่าเว้า ขอ
ขอไงก็ตัว
ขอ ขอน้ำปูน้ำอันนี้ลา
เออ
อ่าขอให้ว่า เออ ให้โชคให้ลาบลูกหลานเนี่ยเด้อ
ใช่ไปทุกคน
ขอให้โชคให้ลาบ
เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ
อัดคลิป
ย่าชีนะคะ จะเป็นคนจุดนะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งก็คือย่าจุดนะคะ
วันนี้เราก็มา
ไปเดี๋ยวเรา
ขอปู่อีกแล้ว
มารอดูกันมารอลุ้นกันนะคะ
แอดมิน
ย่าชีก็กำลังอ่าจะทำการจุดธูปนะคะทุกคน
FC ดูครับ แอดมินป้าแตนแต่ละคน
สวยทุกคน
ทุกคนเลย
ได้ขออนุญาตป้าออกมาถ่ายแล้วนะคะ
ต้องต้องต้องสั่งแล้วครับกาแฟ
ทุกครั้งที่ถ่ายคลิปต้องขออนุญาตป้าทุกครั้งนะคะ
ต้องสั่งกาแฟแล้วครับถ้าอยากสวยนะกาแฟต้องมาแล้ว
อืม
มาแอน
อันน้อยอันน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อหาอันน้อยอ้อหน่อยอันน้อยนะ
เรามารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเผื่อใครมีโชคนะครับ ดูกันเอาเนาะ
รับชมก็ได้นะครับ
เราก็จะดูใช่ไหม
ใช่
เอออย่าเสียบเลย
ใช้เวลาจุดจักนาทีแบบ
ยี่สิบ
โอ้โห ไปนอนรอ
ประมาณ 20
แล้วก็มาทำคลิปต่อ เราเอาเราใช้ปากเป่าต่อเลย <laughs> ยังเป่าเบิงเอาพัดลมมาพัดเลย
จิม
ฮะ
เพลงเด็ดอย่าใจร้อน
เหรอ
เปรี้ยวเป็นไรเปรี้ยว
ทันทันตอนเที่ยงแน่นอน
เป็นไร คอหักเหรอ
ทะเลาะกับไม้อันนี้
ไม่เออทันคลิปนี่
ขาตั้งกล้อง
ทำไมมันแหลดร้อน
เอา
มันเอา
เอาฝน
อ้าว
ได้แล้วมั้งเนี่ยลุงยังไม่คำขวัญ
ส่วนเราจะไม่รอนะครับว่ามันออกอะไรนะครับ
ถ้า
ศูนย์ถึง
พี่น้องเห็นแล้วไม่รู้ว่าจะไปซื้อทันหรือเปล่านะฮะ
เก้า เป่าวะยัง
ทันเนาะ
เป่าไหม
ตอนนี้
เสียบตรงนี้ได้อยู่บ่
11โมง
ลมพัดอยู่
เออ
โอ้
เออพอดี
โอ้ยน่าจะเร็วอยู่นะนี่
เร็วแน่นอนนะฮะพี่น้อง
พอดีแปดนาที
ขอรหัสให้ลูกให้หลานนี่เด้อ
รหัส
ขอรหัสขอรหัส
รหัส ATM บ่
ขอรหัส
ATM ให้หลานนี่เด้อ
ATM อะไร
ใช่ รหัส ATM จริง กดเงินไง
ตกโคตรไว้ให้หลานนี่เด้อลูกหลานนี่เด้อ
รหัส ATM
อ๋อก็เตรียมกดเงิน
ATM
เงินเข้า
สามตัว
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่หนึ่งนะวันนี้นะ
ขอรหัสให้ให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้หลานลูกหลาน
มีการเป่าด้วยนะฮะ
เป่าเลย
อย่าเป่ามันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์มันจะไปทำลุงจิมหมดแล้วนะ
ลุงจิมเป็นคนยังไงอะทำไมมันไม่ศักดิ์สิทธิ์
เปล่าๆดอก
ขอให้อัน
บรรยากาศวันนี้นะครับ
รอลุ้นกันนะคะทุกท่านเนาะ
เชียวนะครับ
อันนี้คือรอลุ้นใจจดใจจ่อนะ
เอออันนี้มาทันพอดี
ออกมาแล้วครับพี่น้อง
มาทัน
เฮ้ย
มาทันนะ นี่แหละเขาเรียกว่าจังหวะ
พี่ไทยบ้านนอกพี่พันธุ์ลุงพันธุ์ซื้อหรือยังครับวันนี้ซื้อหรือยังรอดูตรงนี้บ่
ครับ
มุงอะไรกัน
เริ่มต้นเดือนใหม่
บอกบอกงกมาหน่อย
ลูกอยู่ไหนไม่รู้
มันนอน
น้องเปรี้ยวไปบอกหน่อยน้องเปรี้ยว
ก็ดีละของเมฆมากเฮ้ยเป็นอย่างวะ
ขี้แมงวัน
แดดแน่นอน อันนี้มาหารอ
เปรี้ยวเธอจะลุ้นอะไรขนาดนั้น
สาธุ สาธุรางวัลที่หนึ่ง
อะไร งุมงำงุมงำอะไรเนาะ
ต้องมาคิดนะครับขอสามตัวพอ
อย่าชี้จดจ่อนะคะ
ขอสองตัวก็พอ
ตัวดีหนึ่งจะมาแล้ว
โอ้เห็นแล้วล่ะ
น่าจะหกนะเอาเหรอ
หัวมาแล้ว
โอ้จริงด้วยแอน
เฮ้ยหกแน่นอนตัวนี้นะมาแล้วตัวนึงก็มันจริง ดิ
โอ้ยปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานนี่เด้อทีมมรดกไว้ให้ลูกให้หลานนี่เด้อ ตามที่คิดเลย
หลงกด มันหยุดแล้วค่ะถ้ากด
ไกล
ลุงเออเออเอิญสีหานุมาเลย
มานอนมัน
หลังหืน
มานอน
เดี๋ยวมาดูเราคลิปลุงก็ได้หรอกข้างหลังมีอะไรไม่มีจ้องมากไม่ได้นะ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันบอกเรื่อง
ไม่น่าเชื่อพี่น้อง
กระจายหมดเลย
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าจะครบแล้ว
จะครบแล้ว
เร็วแท้
เรายังไม่ครบเรายังไม่ครบ
อะไรอ่ะโอ้ยนึกว่าอีหยัง
อย่าเป่าเด้อ
เป่าแล้วอันมาจากกันนะ เลขหกที
เต่านี่
ไม่ใช่เป่าแล้วดับนะช่างพง
หายเลยนะ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะ
เอา
เอาคือ
สวัสดีค่ะพบกับช่องเที่ยวกกอกนะคะ
เอา
ใช่ละ
มันเอาสองคลิปเลยเว้ย
สวัสดีค่ะพบกับช่องโอ้กกอกนะคะ
เดี๋ยวไว้รอตอนออกเนอะเลขหก
ไหนอ่ะโอ้ย
มาแล้วชัดเจน
ลุงจิมมาแต่หลังบ้านลุงจิมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะเนอะ
เราขอแค่
ปู่ให้มรดกเราแล้ว
คนหล่อมาแล้วครับหล่อมาแล้ว ไม่ดูแล้วเลขครับ ดูคนหล่อ
เลขพวกหนู
ช่องผมดูคนหล่ออย่างเดียวครับเลขไม่เอาแล้วครับ
ที่ปู่กบ
เอาคนหล่ออย่างเดียวเลย
ที่ไปจุดไอ้
นี่ครับดูคนหล่ออย่างเดียวเลยอ่าอันนี้ไม่ต้องใช้จักรยานในการรับชมครับ
เรามาลุ้น
ดูกันสดๆเลยครับ
ตอนเย็นนะครับใครจะ
ญี่ปุ่นนะครับ
เศรษฐีนะแล้วใครจะกินมาม่า
เซมาคุเทะ
เอามา
ลืมแล้วภาษาเมื่อคืนนี่เขาสอน
ลุงจิมมี่หน่อย
ลุงจิมก็
พูดอะไร
พูดหน่อยภาษาน่ะ
สวัสดียามเที่ยง
โอ้ยโยสิ
สวัสดียามเที่ยง
คนนิจิวะ
คอนนิจิวะ สาวๆล่ะแถวๆนี้สาวๆ ไม่รู้ ไม่รู้โอ้แอมแอมแดบหลำแอมแอมแดบหลำ
แปลว่าอะไร
ภาษาเวียดนามบ้านเจ้าแล้ว
ผู้สาวงามแท้
เป็นแค่คำเดียว
ตาจำได้ไหมครับ
ไม่ลุงจิมจำได้
แดบหลำสวยแฮ
น้องๆคนสวย ยังไม่เห็นกี่ตัวเลยนะ
พี่น้อง
ถ้าศูนย์ก็เป็นทะเบียนรถยายสมอนเลย
มาแล้วพี่น้อง
สองแน่ๆเลย
สองเบอร์แน่
เอาเอายา
ก็เหมือนยาย
สองแน่ๆเลย
เฮ้ยยานะเฮ้ยโอ้สี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สอง
สองแน่
สอง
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 สองว่าสองกับสามหรือวะสอง
ชึบชึบ
ๆสองแน่ๆ
สามสามอ้าวเสือว่าสามใครว่า
สองแน่
สอง
ไม่สองกับสามมันคล้าย
สามต้องเป็นหัวแบบยึกยัก
สองตัว
หัวแบบอันตรงตึก
ถ้าสามหัวจะตรงอันนี้น่าเป็นสอง
นะ สาม หัวโค้งอันนี้ต้องเป็นเลขสอง
หัวโค้ง
ใช่แน่
สองก็ตรงเหมือนกัน
สองแน่ๆสองแน่ๆ
ไม่สองก็สาม
เห็นไหม
อืมอืมสอง
สองใช่ไหม
สองชัวร์
สอง
ๆ มันคือหันไปเรื่อยๆเดี๋ยว
มันหันไปเรื่อยๆ
ฮักเฮ้ยฮักฮัก
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัก
ใครถ่ายทัน
เฮ้ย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 
สู้สู้
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ลงล่างหรือเปล่า
โอ้โห
เกิดประเดี๋ยวทุกคน
โอเคครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ
นะฮะ
เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เก้า.